สวัสดีค่ะ สวัสดีนักเรียนทุกๆคนนะคะ ก็กลับมาพบกับครูแอนเช่นเคยนะคะสำหรับวันนี้นะคะ ครูแอนก็มีความรู้ดีๆนะคะ เกี่ยวกับวิชาภาษาไทยนะคะ มาฝากนักเรียนเหมือนในทุกครั้งนะคะสำหรับเรื่องที่ครูแอนนำมาฝากในวันนี้นะคะ จะเป็นเรื่องอะไร เดี๋ยวนักเรียนมาติดตามกันเลยค่ะ สำหรับเรื่องที่ครูแอนนะคะนำมาฝากในวันนี้นะคะ ก็คือเรื่องคำบุพบทนั่นเองค่ะคำบุพบทนะคะอยู่ในตัวชี้วัดที่ท สี่จุดหนึ่ง ป ห้าทับหนึ่ง นะคะ ระบุชนิดและหน้าที่ของคำในประโยคนะคะคำนี้นะคะอ่านว่าบุพบทนะคะ ค่ะคำบุพบทนะคะก็คือคำที่ปรากฏนะคะอยู่หน้าคำนามนะคะหรือคำสรรพนามนะคะเพื่อทำหน้าที่บอกความสัมพันธ์ต่างๆในประโยคนะคะ คำที่ปรากฏอยู่หน้าคำนามนะคะแล้วคำนามคืออะไรล่ะคะคำนามนะคะก็คือคำที่ใช้เรียกคนสัตว์สิ่งของสถานที่นะคะเช่นชมพู่เขียวนะคะสิงโตนะคะโรงเรียนนะคะต้นไม้แบบนี้นะคะเป็นคำนามส่วนคำสรรพนามล่ะคืออะไรนะคะคำสรรพนามก็คือคำที่เรียกใช้แทนคำนามนะคะเช่นนะคะฉันเธอท่านมันแบบนี้นะคะ หน้าที่ของคำบุพบทนะคะ หนึ่ง บอกตำแหน่งที่ตั้งของสถานที่นะคะ ก็มักจะมีคำว่าบน ล่างใกล้ไกล เหนือใต้ นอก ใน ข้าง ริมที่ ณ นะคะ บอกความเป็นเจ้าของนะคะ ก็มักจะมีคำว่าของ แห่ง ในนะคะ บอกผู้รับผลนะคะ ก็มักจะมีคำว่า แก่ แด่ นะคะ บอกความมุ่งหมายนะคะ ก็มักจะมีคำว่าเพื่อ สำหรับนะคะ บอกความเกี่ยวข้องนะคะ ก็มักจะมีคำว่า กับ จาก ต่อ ด้วย โดยระหว่างนะคะ บอกเวลานะคะก็มักจะมีคำว่า เมื่อ กระทั่งตั้งแต่ จนตอนนะคะ บอกสาเหตุนะคะก็มักจะมีคำว่า เพราะนะคะเป็นต้นนะคะซึ่งคำต่างๆเหล่านี้นะคะก็จะบอกความสัมพันธ์ต่างๆนะคะที่อยู่ในประโยคนะคะย้ำนะคะต้องอยู่หน้าคำนามนะคะหรือว่าคำสรรพนามนะคะ มาดูตัวอย่างการใช้คำบุพบทบ้างนะคะ อันนักเรียนดูภาพนี้นะคะบอกว่าเด็กว่ายน้ำอยู่ในสระเห็นไหมคะคำว่าในแบบนี้นะคะ เป็นคำบุพบทนะคะอยู่หน้าคำว่าสระสระเป็นคำนามนั่นเองนะคะ อ่ะดูภาพนี้ค่ะ ลูกมอบของขวัญให้แด่แม่เห็นไหมคะแด่นะคะอยู่หน้าคำว่าแม่แม่เป็นคำนามนะคะ เดี๋ยวนักเรียนมาดูอีกภาพหนึ่งนะคะ ผู้อำนวยการมอบเกียรติบัตรให้แก่นักเรียนดีเด่นนะคะคำว่าแก่นะคะเป็นคำบุพบทซึ่งอยู่หน้าคำนามคือคำว่านักเรียนนะคะทีนี้นักเรียนมาดูสองคำนี้นะคะคำว่าแด่กับคำว่าแก่นะคะซึ่งใช้ในลักษณะเดียวกันก็คือการให้นะคะแต่คำว่าแด่นะคะจะ ทำจะใช้เกี่ยวกับการให้ก็คือเอ่อเป็นการที่เด็กนะคะให้ผู้ใหญ่นะคะจะใช้คำว่าแด่นะคะเช่นลูกเห็นไหมคะให้ของกับแม่ใช้คำว่าแด่นะคะแต่อันนี้คำว่าแก่นะคะคำว่าแก่จะใช้กับคำที่ผู้ใหญ่นะคะให้ของนะคะแก่เด็กกว่านะคะก็จะใช้คำว่าแก่นั่นเองนะคะอ่ะสมมุติว่าถ้าเป็นอันนี้ลูกให้แม่นะคะก็คือให้ของขวัญแด่แม่แต่ถ้าแม่จะให้ลูกบ้างก็ต้องเปลี่ยนคำว่าแด่เป็นคำว่าแก่นะคะเช่นแม่ให้เงินแก่ลูกแบบนี้นะคะอันนี้นักเรียนต้องจำให้ดีๆนะคะอันนี้ย้ำเลยนะคะเพราะว่าอันนี้เนี่ยออกสอบบ่อยมากเลยนะคะ ดูภาพต่อไปค่ะชมพู่ไปโรงเรียนตั้งแต่เห็นไหมคะตั้งแต่เช้านะคะ เขาแข่งกีฬาได้เหรียญทองเพราะขยันฝึกซ้อมเห็นไหมคะคำว่าเพราะบอกสาเหตุนะคะเพราะอะไรเขาถึงได้เหรียญทองก็เพราะว่าเขาทำไมคะขยันฝึกซ้อมนั่นเองนะคะ เขียวชอบกินข้าวเหนียวหมูปิ้งอ้าวนะคะอีกรอบหนึ่งนะคะเขียวชอบกินข้าวเหนียวกับหมูปิ้งนะคะคำว่ากับเห็นไหมคะอยู่หน้าคำนามคำว่าหมูปิ้งเห็นไหมคะก็บอกความสัมพันธ์นะคะ ต่อไปนะคะมาถึงช่วงท้าประลองนะคะช่วงนี้นะคะก็มีเพลงนะคะมาฝากนักเรียนเหมือนในทุกๆครั้งนะคะวันนี้คะเพลงดังฟังให้เป็นนะคะก็เป็นเพลงที่โอ้โหช่วงหนึ่งเนี่ยดังมากเปิดปุ๊บนักเรียนเนี่ยโอ้โหรู้จักกันทั่วบ้านทั่วเมืองไม่ว่าจะเป็นตั้งแต่เด็กถึงผู้ใหญ่นะคะเอาละค่ะเดี๋ยวเราไปฟังกันเลยนะคะว่าเพลงนี้นะคะคือเพลงอะไรเนาะ
สบตาเธอคนนี้ ไม่รู้ฉันเป็นอย่างไร เธอตราตรึงในฝัน ดังแสงจันทร์อันสดใส ห่างไกลเฝ้ารอ ใกล้ กันฉันก็หวั่นไหว เลี้ยวมองจันทร์ต้องทำให้คิดถึงเธอ ไม่ว่าอยู่แห่งไหน ดังเรามีสายใยผูกพัน ใจไม่เคยเปลี่ยนผันจากเธอคนนี้ ฟ้าดินแยกเราเท่าไรไม่ขาด พบชาติรักเราห่างกันไม่ได้ เมื่อบุพเพสันนิวาสมันหมายให้เจอ ผู้ใดเข้ามาไม่เคยไว้วัน เหมือนใจฉันเกิดมาเพื่อเป็นของเธอ รอวันพบเธอเคียงข้างรักเธอนิรันดร์
คุ้นกันไหมคะเพลงนี้นะคะเชื่อว่าหลายๆคนเนี่ยโอ้โหชอบมากนะคะละครเรื่องนี้นะคะก็คือเรื่องอะไรคะบุพเพสันนิวาสนั่นเองนะคะซึ่งในเพลงนะคะเพลงบุพเพสันนิวาสเนี่ยมีคำบุพบทอยู่ในเพลงนี้ค่ะหลายคำเลยทีเดียวนะคะเดี๋ยวมาดูตัวอย่างนะของคำบุพบทนะคะนักเรียนเห็นบ้างหรือยังคะเห็นบ้างไหมเอ่ยอ่ะมาดูตั้งแต่บรรทัดแรกนะคะสบตาเธอคนนี้ไม่รู้ฉันเป็นอย่างไร เธอตราตรึงในฝันดั่งแสงจันทร์อันสดใส ห่างไกลยังเฝ้ารอใกล้กันฉันก็หวั่นไหวนะคะเอาแค่นี้ก่อนนะคะมีคำบุพบทตรงไหนบ้างคะดูสิคะคำแรกคือคำว่าในนะคะมีคำตรงไหนอีกคะ ใกล้นะคะอะไรอีกคะไกลใช่ไหมคะบอกตำแหน่งบอกสถานที่ใช่ไหมคะ เอาละค่ะต่อไปนะคะเหลียวมองจันทร์ต้องทำให้คิดถึงเธอ ไม่ว่าอยู่แห่งไหนดั่งเรามีสายใยผูกกันใจไม่เคยเปลี่ยนผันจากเธอคนนี้มีคำว่าอะไรบ้างคะมีไหมคะมีคำว่าแห่งใช่ไหมคะ ต่อไปนะคะฟ้าดินแยกเราเท่าไรไม่ขาดนะคะภพชาติพรากเราห่างกันไม่ได้เมื่อบุพเพสันนิวาสมั่นหมายให้เจอนะคะผู้ใดเข้ามาไม่เคยไว้หวั่นนะคะเหมือนใจฉันเกิดมาเพื่อเป็นของเธอนะคะรอวันพบเจอเคียงข้างรักเธอนิรันดร์นะคะเจอไหมคะว่ามีคำบุพบทคำไหนบ้างใครเจอบ้างคะ คำว่าเมื่อนะคะมีอีกคำหนึ่งนะคะคำสุดท้ายคือคำว่า เพื่อนั่นเองนะคะซึ่งมีทั้งหมดหกคำนะคะได้แก่คำว่าในนะคะ ไกลนะคะใกล้นะคะแห่งนะคะเมื่อนะคะเราก็เพื่อนั่นเองนะคะถ้าเรียนดูดีๆเห็นไหมคะคำบุพบทเนี่ยอยู่ในชีวิตประจำวันของเรามากมายนะคะอยู่ในเพลงอยู่ในละครนะคะอยู่ในการพูดนะคะในชีวิตประจำวันนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยนักเรียนลองไปสังเกตดูนะคะ นี่เห็นไหมคะในนะคะบอกความเป็นเจ้าของนะคะคำว่าไกลเป็นบุพบทบอกตำแหน่งนะคะคำว่าใกล้นะคะเป็นบุพบทบอกตำแหน่งนะคะคำว่าแห่งนะคะเป็นบุพบทบอกความเป็นเจ้าของนะคะคำว่าเมื่อนะคะเป็นบุพบทบอกเวลาใช่ไหมคะสุดท้ายนะคะคำว่าเพื่อนะคะเป็นบุพบทบอกความมุ่งหมายนั่นเองค่ะ เอาละค่ะวันนี้นะคะเดี๋ยวเรามาสรุปความรู้นะคะเรื่องคำบุพบทนะคะกันอีกครั้งหนึ่งนะคะคำบุพบทนะคะก็คือคำที่ปรากฏนะคะอยู่หน้าคำนามนะคะหรือคำสรรพนามนะคะเพื่อทำหน้าที่บอกความสัมพันธ์ต่างๆนะคะในประโยคนะคะถ้านักเรียนคนไหนนะคะยังสงสัยหรือยังไม่เข้าใจนะคะหรือว่าเอ๊ยยังจำชนิดต่างๆไม่ได้นะคะให้เรียนย้อนกลับไปดูนะคะที่ต้นคลิปนะคะชนิดของคำบุพบทนะคะให้เรียนทบทวนอีกครั้งหนึ่งนะคะ เอาละค่ะสำหรับแบบฝึกหัดท้ายบทวันนี้นะคะครูแอนนะคะก็ให้นักเรียนนะคะศึกษาเรื่องคำบุพบทนะคะในหนังสือหลักภาษาไทยนะคะก็คือเล่มนี้นะคะในหน้าที่หกนะคะแล้วก็หน้าที่เก้านะคะหกถึงเก้านะคะแล้วจากนั้นนะคะก็ให้นักเรียนเนี่ยทำแบบฝึกหัดนะคะในเล่มแบบฝึกหัดเล่มนี้นะคะหน้าห้า หกและแปดนะคะให้นักเรียนลองทำดูนะคะซึ่งไม่ยากเลยนะคะให้เรียนทำความเข้าใจอีกครั้งหนึ่งค่ะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะเรื่องคำบุพบทนะคะครูแอนก็ต้องขอจบการสอนแต่เพียงเท่านี้นะคะคลิปหน้าจะเป็นเรื่องอะไรนั้นเดี๋ยวให้นักเรียนติดตามกันด้วยค่ะวันนี้นะคะครูแอนต้องขอลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ